สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงจับตาดาวพระเสาร์ที่กำลังเดินโคจรวิกลคติพักองศา ในช่วงวันที่หนึ่งกรกฎาคมจนถึงวันที่สี่พฤศจิกายนนี้ ว่าจะส่งอิทธิพลเช่นไรกับชาวราศีกรกฎกันบ้างค่ะ และก่อนที่เราจะไปฟังคำพยากรณ์กันนะคะ เรามาทำความรู้จักกันกับชาวราศีกรกฎกันสักนิดนึงก่อนค่ะ สำหรับราศีกรกฎนั้น ถือว่าเป็นราศีแม่ธาตุน้ำนะคะ มีดาวจันทร์เป็นดาวประจำตัวค่ะ จึงส่งผลให้ชาวราศีกรกฎส่วนใหญ่ จะมีความอ่อนโยน อ่อนหวาน จิตใจดีมีเมตตา เป็นคนเรียบร้อยละมุนละไม นิสัยมักสดใสร่าเริง ส่วนใหญ่จะหน้าเด็กนะคะ มีผิวพรรณที่ผ่องใส และว่ากันว่าชาวราศีกรกฎมักจะหน้าเด็กกว่าอายุจริงอีกด้วยค่ะ อีกทั้งยังเป็นคนที่มีความใจอ่อนขี้สงสาร เฉลียวฉลาด มีวาทศิลป์ดี มีจินตนาการดี เป็นพวกที่รักสวยรักงาม ส่วนใหญ่มักรักความสะอาดนะคะ บ้านช่องหรือว่าเนื้อตัว หรือว่าไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมส่วนใหญ่มักจะสะอาดสะอ้านอีกด้วยค่ะ แล้วก็เป็นพวกที่เอาอกเอาใจเก่งนะคะมักจะใส่ใจรายละเอียดของบุคคลที่อยู่รอบตัวเป็นอย่างดี อีกทั้งยังมีความรักความผูกพันกับครอบครัวสูงอีกด้วยค่ะ อยู่ที่ไหนทำงานที่ไหนก็มักจะรักองค์กร รักที่ทำงานนะคะ อีกทั้งยังมีความโอนอ่อนผ่อนปรนอยู่ในตัวเอง และก็ยังมีความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงต่างๆได้ดีอีกด้วยค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนั้น เน้นทายดวงที่ลัคนาราศีเกิดค่ะและสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิด ก็พอจะอนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูแนวโน้มกันค่ะว่า ในช่วงที่ดาวพระเสาร์เดินโคจรวิกลคติพักองศา เป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบหกวัน หรือโดยประมาณสี่เดือนนะคะ ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ซึ่งอิทธิพลของดาวพักองศานั้นนะคะก็จะหมายถึงพลังงานของดวงดาว จะถูกดึงรั้งสวนกระแสการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า หรืออีกในหนึ่งนะคะ ก็คือการเดินถอยหลังของดวงดาวนั่นเองค่ะ โดยครูโหรท่านกล่าวไว้ว่า หากเราจะฝืนกำลังของดวงดาว โดยผลักดันเพื่อให้ทุกอย่างเคลื่อนที่ไปข้างหน้า เราจะต้องใช้กำลังบังคับขู่เข็น ซึ่งถือว่าไม่เป็นผลดีนะคะ และในระยะที่ดวงดาวเดินโคจรวิกลคติพักองศานั้นเราควรจะปล่อยให้เป็นไปตามกระแสของดวงดาวค่ะ นั่นก็คือการชะลอตัว การรอคอย การพักผ่อน การย้อนกลับ การใคร่ครวญ การไตร่ตรอง การทำซ้ำ การตอกย้ำความคิด การเก็บกวาดสิ่งที่รกรุงรัง รวมไปจนถึงการกลับคืนสู่ถิ่นฐานค่ะ ซึ่งนิยามในทางโหราศาสตร์ก็ได้กล่าวถึงดาวเสาร์เอาไว้ว่า โทษทุกข์ให้ทายเสาร์ ดังนั้นนะคะ โดยทั่วไปเวลาที่ดาวพระเสาร์เดินโคจรวิกลคติพักองศา ก็มักจะส่งผลให้โดยภาพรวมนะคะ มักจะเกิดโจรผู้ร้ายชุกชุมค่ะ รวมไปจนถึงมักเกิดความเสียหายกับชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินของผู้คนได้ง่ายอีกด้วยนะคะ สำหรับชาวราศีกรกฎนั้น ถือว่าดาวพระเสาร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิค่ะ ซึ่งเรือนปัตตนินะคะ ก็จะหมายถึงคนรักคู่ครอง การสมรส คู่สัญญา คู่ธุรกิจ คู่การค้า หุ้นส่วน รวมไปจนถึงการร่วมลงทุนนะคะ อีกทั้งยังหมายถึงคู่คดีความ หมายถึงฝ่ายตรงข้าม และยังรวมถึงศัตรูที่เปิดเผยอีกด้วยค่ะ และเมื่อดาวพระเสาร์เดินโคจรวิกลคติพักองศานะคะ ก็อาจจะส่งผลให้เรื่องดังกล่าวนี้เป็นปัญหาขึ้นได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น คนรักคู่ครองของท่านในช่วงนี้อาจจะมีอารมณ์ที่แปรปรวนไปจากเดิมนะคะ จากที่เคยเป็นคนน่ารัก ช่วงนี้ก็กลับกลายเป็นคนที่หงุดหงิดงี่เง่าเจ้าอารมณ์ได้ง่ายค่ะ หรือว่าในช่วงนี้บางทีก็หาเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับท่าน หรือว่าบางท่านเนี่ยอาจจะหมายถึงคนรักปันใจให้ผู้อื่น หรือว่าบางทีอาจจะมีมือที่สามเข้ามารบกวน และบางท่านนะคะ อาจจะหมายถึงการเจ็บป่วยของคนรักคู่ครองเป็นต้นค่ะ อีกทั้งบางท่านนะคะ อาจจะเป็นปัญหากับคู่ค้าคู่สัญญา หรือว่าเกิดปัญหากับบุคคลที่เคยคุ้นเคยที่เคยช่วยเหลือกันมาก่อน และในช่วงนี้อาจจะกลับกลายไปเป็นศัตรู หรือว่าบางทีท่านที่มีคดีความอยู่นะคะ แทนที่คดีความจะจบในช่วงนี้ แต่กลับกลายเป็นว่าต้องยืดเยื้อออกไปเป็นต้นค่ะ ดังนั้นในช่วงสี่เดือนนี้นะคะ สำหรับท่านที่มีคนรักคู่ครองอยู่ อาจจะต้องให้ความสำคัญเพิ่มเติมกับคนรักของท่านสักหน่อยนะคะ หากคนรักของท่านเกิดหงุดหงิดงี่เง่าเจ้าอารมณ์ขึ้นมา ท่านก็ควรจะให้อภัยกัน และก็เป็นฝ่ายเงียบเสียเองจะดีกว่าค่ะ และหากคนรักของท่านเกิดป่วยไข้นะคะ ท่านก็ควรให้การเอาใจใส่ดูแลเป็นพิเศษค่ะ และถ้าหากคนรักของท่านปันใจ หรือว่ามีภัยจากมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง ท่านก็ควรจะพูดคุยหาข้อตกลงกันให้ดีๆค่ะ อีกทั้งในช่วงนี้ ดาวพระเสาร์นั้นยังเดินโคจรอยู่ในเรือนมรณะกับชาวราศีกรกฎนะคะ ซึ่งเรือนมรณะนั้นก็จะหมายถึงสุขภาพพรรณนามัย การเจ็บป่วย ภัยอันตราย การโยกย้ายเปลี่ยนแปลง การเดินทางไกล และยังหมายถึงมรดก พินัยกรรม รวมไปจนถึงทรัพย์ที่ได้จากการสูญเสีย หรือว่าเงินที่ได้จากการชดเชย เช่นเงินประกันชีวิต หรือว่าเงินประกันวินาศภัยเป็นต้นค่ะ และเมื่อดาวพระเสาร์เดินโคจรวิกลคติพักองศานะคะ ก็อาจจะส่งผลให้เรื่องดังกล่าวข้างต้นนี้ เช่นอาจจะเป็นแผนในเรื่องของการดูแลสุขภาพพลานามัย หรือว่าแผนในเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนงาน การเปลี่ยนบ้านเรือนที่อยู่อาศัย หรือว่าบางท่านเนี่ยอาจจะวางแผนในเรื่องของการเดินทาง หรือว่า กำลังรอเงินชดเชยต่างๆในช่วงนี้ก็อาจจะมีการสะดุดติดขัดอาจจะต้องเลื่อนออกไปหรือว่าต้องรอคอยเป็นต้นค่ะ และหากในช่วงนี้นะคะท่านกำลังทำอะไรโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการดูแลสุขภาพหรือว่าการวางแผนเพื่อการรักษาไม่ว่าจะเป็นสุขภาพของตัวท่านเองหรือว่าสุขภาพของผู้ใหญ่ในการอนุเคราะห์ดูแลของท่านเช่นอาจจะเป็นบุพการี คุณอาคุณป้าคุณลุงอะไรแบบนี้นะคะก็ขอให้ท่านมีความรอบคอบเป็นพิเศษค่ะท่านอย่าเชื่ออะไรง่ายๆนะคะยกตัวอย่างเช่น อย่ารักษาอยู่โรงพยาบาลเดียวหรือว่าเชื่อคำแนะนำของคุณหมอเพียงคนเดียวแล้วก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของวิธีในการรักษาที่ผิดพลาดหรือว่าได้รับคำแนะนำที่ผิดพลาดหรือแม้กระทั่งการกินยาผิดเป็นต้นค่ะ อีกทั้งครูโหรท่านยังได้กล่าวไว้ว่าเมื่อดาวใหญ่ๆอย่างดาวพระเสาร์นะคะหากเดินโคจรวิกลคติพักองศาในเรือนมรณะก็ให้ระวังในเรื่องของสุขภาพของบุพการีของท่านหรืออาจจะเป็นสุขภาพของครูบาอาจารย์หรือว่าญาติผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพนับถือค่ะดังนั้นในช่วงเวลาประมาณสี่เดือนนี้นะคะท่านก็ควรจะดูแลสุขภาพพลานามัยของผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพนับถือรวมถึงของบุพการีของท่านค่ะเพราะว่าอาจจะมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าอาจเกิดการสูญเสียขึ้นได้นะคะ และสำหรับท่านที่ต้องการเสนอผลงานหรือว่าโครงการใดๆในช่วงวันที่หนึ่งกรกฎาคมจนถึงวันที่สี่พฤศจิกายนนี้นะคะท่านควรจะตรวจสอบให้ละเอียดรอบคอบเป็นพิเศษค่ะ หรือหากเป็นไปได้นะคะท่านควรชะลอไว้ก่อนค่ะอีกทั้งผู้ที่ต้องการจะลงทุนและการลงทุนนั้นต้องใช้เงินเป็นจำนวนมากนะคะรวมถึงท่านที่กำลังคิดขยับขยายกิจการในช่วงนี้ก็ควรคิดไตร่ตรองให้รอบคอบเป็นพิเศษเช่นกันค่ะ โดยครูโหรท่านได้กล่าวเอาไว้ว่าเมื่อดาวใหญ่ๆพักองศานะคะเราควรจะเลื่อนการเริ่มโครงการใหญ่ๆออกไปก่อนค่ะเพราะว่าอาจจะเกิดข้อผิดพลาดรวมไปจนถึงเกิดปัญหาต่างๆให้จุกจิกกวนใจตามมามากกว่าที่จะสำเร็จราบรื่นค่ะ และหากว่าเรามีสิ่งที่คั่งค้างมาในช่วงก่อนหน้านี้นะคะในช่วงที่ดาวเสาร์พักองศาแบบนี้นะคะเราก็สามารถนำมาทำสานต่อเพื่อให้เกิดเป็นความสำเร็จขึ้นมาได้เช่นกันค่ะสำหรับท่านที่มีสินค้าค้างสต็อกอยู่ในช่วงนี้ก็ถือว่าสามารถนำสินค้าค้างสต็อกเหล่านั้นออกมาระบายเพื่อสร้างกระแสเงินสดให้กับองค์กรของท่านได้นะคะ และสำหรับท่านที่กำลังตัดสินใจว่าท่านจะกลับคืนสู่ถิ่นฐานบ้านเกิดดีหรือไม่ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการที่จะโยกย้ายกลับคืนสู่ถิ่นฐานค่ะ สำหรับท่านที่ได้เลิกร้างห่างไกลกับคนรักคู่ครองไปนะคะและในช่วงนี้เนี่ยอยากจะหวนคืนดีกันนะคะถือว่าเป็นช่วงที่งอนง้อขอคืนดีแล้วหวังผลได้เลยค่ะสำหรับในเรื่องของความรักนั้นนะคะการที่ได้มีโอกาสพบกันแล้วก็รักกันนั้นก็ถือว่าเป็นช่วงที่มีวาสนาต่อกันนะคะส่วนการที่ต้องเลิกร้างห่างไกลกันไปเนี่ยก็ถือว่ามันเป็นโชคชะตาหากท่านได้รีเทิร์นกลับมาถือว่าสิ่งนี้เป็นพรหมลิขิตค่ะ และสำหรับการเดินโคจรวิกลคติพักองศาของดาวพระเสาร์นั้นนะคะก็ไม่ได้มีแต่เรื่องแย่ๆนะคะกลับจะมีข้อดีเป็นพิเศษอีกด้วยค่ะสำหรับบางท่านที่มีดาวพระเสาร์ในพื้นดวงกำเนิดพักองศานะคะจะถือว่าในช่วงเวลาสี่เดือนต่อจากนี้ดาวพระเสาร์ที่เดินโคจรบนท้องฟ้าเดินสอดคล้องกับดาวพระเสาร์ในพื้นดวงของท่านค่ะสำหรับท่านที่ต้องการทราบว่าในพื้นดวงกำเนิดของท่านมีดาวพระเสาร์พักองศาอยู่หรือเปล่านะคะท่านสามารถเข้าไปผูกดวงได้เองฟรีเลยค่ะที่เว็บไซต์พยากรณ์ ดอท คอม นะคะโดยท่านสามารถเข้าไปเลือกวิธีการผูกดวงแบบสุริยญาติได้เลยค่ะแล้วให้ท่านดูในบรรทัดที่บอกรายละเอียดของดาวพระเสาร์นะคะ หากมีตัวย่ออักษรพอพานปรากฏอยู่แสดงว่าท่านมีดาวพระเสาร์ในพื้นดวงกำเนิดพักองศาค่ะซึ่งก็จะกลับกลายเป็นเรื่องที่ดีงามเลยนะคะว่าในช่วงวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ถึงวันที่สี่พฤศจิกายนนี้ค่ะเป็นเวลาโดยประมาณสี่เดือนว่าสิ่งที่ท่านปรารถนานั้นท่านจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะยกตัวอย่างเช่นประสบความสำเร็จในเรื่องของกิจกรรมการงานในเรื่องของเงินเงินทองทองสำหรับท่านที่คิดจะทำการซื้อทำการขายไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดินรถยนต์รวมไปจนถึงความคาดหวังในเรื่องอื่นๆที่ท่านปรารถนานะคะก็มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ อีกทั้งท่านที่มีดาวพระเสาร์พักองศาในพื้นดวงกำเนิดนะคะ หากในช่วงนี้ท่านกำลังรอข่าวดีจากแดนไกลกำลังรอผลประโยชน์ตอบแทนเก่าๆกำลังรอมรดกรอเงินชดเชยหรือว่ากำลังรอในเรื่องของการย้ายที่อยู่ย้ายที่ทำงานย้ายถิ่นฐานหรือว่าแม้กระทั่งการวางแผนรักษาการป่วยของตัวเองหรือว่าของบุพการีหรืออาจจะวางแผนการรักษาอาการป่วยของญาติผู้ใหญ่ในอุปการะของท่านสิ่งเหล่านี้ค่ะจะประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้ด้วยค่ะ โดยครูหนท่านได้กล่าวไว้ว่าท่านที่มีดาวพระเสาร์ในพื้นดวงกำเนิดพักองศานะคะในช่วงสี่เดือนจากนี้ก็จะเปรียบเสมือนดังว่าโอกาสที่เคยผ่านเลยไปแล้วจะย้อนกลับมาหาท่านอีกครั้งค่ะเหมือนดังคนที่เคยตกรถโดยสารเพราะว่าไปไม่ทันนะคะแต่ว่ารถโดยสารคันนั้นย้อนกลับมารับท่านอีกครั้งค่ะและสำหรับบางท่านนะคะก็อาจจะหมายถึงโอกาสที่เคยได้ตักตวงเอาไว้แล้วแต่ว่าตักตวงได้เพียงแค่บางส่วนยังได้ไม่จุใจ และคิดว่าโอกาสนั้นได้เลยไปแล้วนะคะ แต่กลับเป็นว่าโอกาสนั้นจะย้อนกลับมาหาท่านอีกครั้ง เพื่อให้ท่านได้ตักตวงเพิ่มเติมค่ะ เหมือนที่โบราณได้กล่าวเอาไว้ว่าน้ำขึ้นให้รีบตัก ตัวท่านเองเนี่ยก็อาจจะได้รีบตักตวงเอาไว้แล้ว แต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยท่านอาจจะมีอุปกรณ์เพียงขันเล็กๆที่จะตักตวงนะคะ ก็ทำให้ท่านได้น้ำไว้ยังไม่จุใจ และในช่วงที่ดาวพระเสาร์เดินโคจรพักองศาแบบนี้ ก็เปรียบเสมือนกับว่าโอกาสในการที่น้ำนั้นกลับขึ้นมาอีกครั้ง ก็ทีนี้อยู่ที่ว่าท่านเองจะใช้เพียงขันเล็กๆใบเดิมในการที่จะตักตวง หรือว่าจะไปหากระป๋องมาเพิ่ม หรือบางทีเนี่ยอาจจะไปหาคนมาช่วยตักเพิ่ม ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการของท่านแล้วล่ะค่ะ สำหรับการทำนายดวงของอาจารย์กบนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการทำนายดวงโดยภาพรวมนะคะ มันอาจจะไม่เป๊ะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เนื่องจากพื้นดวงกำเนิดของแต่ละบุคคล ก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยที่แตกต่างกันออกไปอีกค่ะ และหากท่านต้องการทราบโดยละเอียดว่าในช่วงที่ดาวพระเสาร์เดินโคจรพักองศาแบบนี้ ในช่วงวันที่หนึ่งกรกฎาคมจนถึงวันที่สี่พฤศจิกายน จะให้คุณหรือว่าให้โทษกับดวงชะตาของท่านมากน้อยเพียงใด ท่านอาจจะต้องตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมกับโหรส่วนตัวของท่านนะคะ หรือว่าจะติดต่อตรวจดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบก็ได้เช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูเรื่องการทำบุญเสริมดวงกันบ้างนะคะ หลวงปู่ล่าท่านเคยกล่าวเอาไว้ว่า บุญนั้นไม่มีตัวไม่มีตนแต่มีฤทธิ์ค่ะ นั่นก็หมายถึงว่าบุญที่เราทำนะคะ จะเป็นบุญญาฤทธิ์คอยอุ้มชูดวงชะตาของเรา ช่วงไหนที่ดวงเราไม่ดีนะคะ บุญก็จะคอยอุ้มชูดวงชะตาของเราไม่ให้ตกอับจนเกินไปค่ะ และในช่วงไหนที่ดวงเราดี บุญก็จะคอยอุ้มชูดวงชะตาของเรา ให้ดวงเรานั้นดียิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเองค่ะ และสำหรับการทำบุญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญ การให้ทาน การรักษาศีล หรือว่าการเจริญภาวนา ก็ล้วนเป็นเรื่องที่ดีทั้งสิ้นเลยล่ะค่ะ โดยอาจารย์กบก็จะขอแนะนำเพิ่มเติม ว่าในช่วงสี่เดือนถัดจากนี้นะคะ ที่ดาวพระเสาร์เดินโคจรวิกลคติพักองศา ครูโหรท่านก็ได้กล่าวไว้ว่า ในปีไหนที่ดาวเสาร์เดินจรเสียกับดวงชะตา ไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของการพักองศา การเป็นกาลกินีตามหลักทักษา หรือว่าเดินโคจรในเรือนให้โทษกับดวงชะตานะคะ เราก็จะนิยมทำบุญแก้เคล็ดดาวพระเสาร์กันค่ะ ซึ่งความนิยมในการแก้เคล็ดดาวพระเสาร์นั้น ก็มักจะนิยมทำบุญที่เกี่ยวข้องกับศพนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ทำบุญกับเมรุเผาศพ ทำบุญกับผ้าห่อศพ โลงศพ หรือว่าทำบุญกับศพไร้ญาติค่ะ แล้วก็ให้ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะคะ ขอให้ท่านมีบุญรักษา มีเทวดาคุ้มครอง ให้ผีสางปกป้อง ให้รอดพ้นจากโพยภัย และท่านจะหยิบจับทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จได้โดยง่ายค่ะ ท้ายนี้นะคะ อาจารย์กบขออวยพรให้ชาวราศีกรกฎโชคดีมีความสุข ขอให้ท่านมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง ทำงานอะไรก็ขอให้เหนื่อยน้อยๆ ได้เงินมากๆ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกันทุกท่านเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อาจารย์กบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์กบในการผลิตคลิปดีๆ เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และสำหรับท่านที่ต้องการตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบ ท่านก็สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ ห้า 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 ค่ะ จะมีแอดมินรับจองคิวให้นะคะ และสำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย อาจารย์กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ